จ้า สวัสดีจ้าน้องๆทุกคน วันนี้พี่แป้งก็จะมาแนะนำวิธีการเตรียมตัวการอ่านหนังสือสอบ ซึ่งตอนนี้ ภาคกของสำนักงานกพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะรับสมัครประมาณเดือนกุมภา ประมาณเดือนกุมภาซึ่งถ้าใครเตรียมตัวจะสอบ ตอนนี้ให้เรา เตรียมตัวอ่านหนังสือได้เลย แล้วมีอีกหน่วยงานหนึ่งที่ กำลังจะเปิดสอบก็คือข้าราชการท้องถิ่น ที่พี่แป้งจะแนะนำวันนี้ก็คือหนังสือที่เราอ่านสอบ ภาคกของสำนักงานกพ เราสามารถใช้ความรู้ ไปสอบในภาคกของข้าราชการท้องถิ่นได้ ในส่วนของคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์เนี่ยที่พี่แป้งติวอยู่ในเพจเราเนี่ย เราสามารถดูย้อนหลังได้หมดเลย มีอยู่เยอะมาก สามารถนำไปสอบภาคกได้ทุกหน่วยงาน เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานคณิต เป็นพื้นฐานคณิต อังกฤษที่ครูส้มสอน แล้วก็ภาษาไทยที่ครูติ๊กสอน นำไปใช้สอบภาคกได้ทุกหน่วยงาน รวมทั้งข้าราชการท้องถิ่นด้วย แล้วมีกฎหมายที่เราใช้อ่านสอบของกพ มีบางตัวที่ไปซ้ำกับการสอบข้าราชการท้องถิ่น สอบภาคกของข้าราชการท้องถิ่น ดังนั้นให้เรายึดอ่านหนังสือสอบภาคกของกพ ให้หมดให้ครบ ทุกทุกหัวข้อ เสร็จแล้วการสอบภาคกข้าราชการท้องถิ่นเราก็ไปอ่านกฎหมายเพิ่ม ซึ่งกฎหมายที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นกฎหมายจัดตั้ง ของข้าราชการท้องถิ่น ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบจอบตเทศบาล ดังนั้นในส่วนของภาคกในการเตรียมตัวอ่าน สอบภาคก จะเป็นการสอบของภาคกของสำนักงานกพ การสอบภาคกของกทม การสอบภาคกของครูผู้ช่วย การสอบภาคกของข้าราชการท้องถิ่นหรือการสอบภาคกของหน่วยงานอื่น ในส่วนของคณิตอังกฤษไทย แล้วกฎหมายบางตัวเราสามารถเอาไปใช้ได้ ไทยคณิตอังกฤษใช้ได้แน่นอนใช้ได้แน่นอนเพราะเป็นพื้นฐาน แล้วกฎหมายก็ให้เราดูว่าแต่ละหน่วยงานมันออกกฎหมายตัวไหนบ้าง ซึ่งถ้ากฎหมายมันชื่อเดียวกัน สามารถนำความรู้ไปสอบด้วยกันได้ ก็คือเขาจะออกในตัวบทกฎหมายที่เป็นตัวเดียวกัน เช่นระเบียบไอ้บริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ที่แก้ไขเพิ่มเติม ถ้าหน่วยงานไหนมีชื่อนี้เราก็สามารถนำความรู้ที่เราอ่านกฎหมายฉ